ใส่คูปองหมด Over Top Up โปรดีมากๆฮะ ของดีต้องบอกต่อนะครับผมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยฮะ ทักไปที่ร้านเลย เติมได้เลยฮะ ร้านนี้ดีจริง อย่าลืมฮะ Over Top Up ฮะ ขอมาขอมา มิจี้เหรอทักกี้เล่นอะไร EK เหรอ แล้วแต่นายกดมาขอมา อะไรก็ได้ เราเอาอะไรไปปิดมิจี้ดีวะทุกคน อะไรดีอะนี่เหรอ
勝負してやるよ。
อาฟูจิเรียวตะ
俺だって目立っとかなきゃね。
ลองเรียวตะปิดไหม มากิ2เล่นไม่ได้อะคอมเนี้ยอยากเล่นมากิ2อยู่ เล่นไม่ได้เอาเรียวตะไปปิดก่อนแล้วกันมันมีตัวละครอะไรวะที่เราอยากเล่นวันนี้แล้วมันไปปิดมิจี้ได้บ้างมีฮาเซ มากิน่าจะตามไม่ทันมะ แต่ว่ามากิก็เหมือนจะตามทันอยู่มะฮาเซมากิ ลุคว่ามันตามทันมะโคชิโนะตามไม่ทันโคชิโนะว่าล้มด้วย เอ้ยลูกใครเคยเล่นลูกว่า1มั้งมันตามมิจี้3ทันมะ จิน2เลยพี่จิน2ตามทันเนาะ ผมรู้สึกว่ารู้2ตบนอกในดีมากฮะเป็นตัวที่ตบสนุกตัวหนึ่งลูกว่า2ตบดีถ้าก๊อป skill ฝ่ายตรงข้ามนะเป็นตัวตบดีแทบจะที่สุดในเกมเลยนะครับแค่มันตบไม่ไกลเท่าฮาเซกาวะนั่นเอง
絶対勝つ。
ไปฮะ test center test one ผ่านนะ
俺な らいつでもブロックできると思ったのかい？
ตามไม่ทันเหรอ อ้าวตกลงลูกหนึ่งวิ่งช้าวิ่งเร็วมันต้องเล่นทีมโชคูว่ามันถึงจะตามทันอ่ะ ตำแหน่งไม่ถูกต้องอ๋อตบจังหวะนั้นเหรอโอเคได้
こいつ。
ว้า วระ วัง steal <laughs> ไอเราก็นึกว่ามันกระโดดตบกดจับสับจังหวะสอง
Come on come on。
รู้หนึ่งไม่ไหวใช่ไหม วิ <coughs> ฮาคิโคตรตึง
絶対勝つ。
ฮาคิเราโคตรตึงฮะ เจอฮาคิราชันเข้ามา อารากิตัวแก้ทางเหรอแก้ทางข้างเราหรือเปล่า โอ้โหเจอแบบนี้ตายเลย
どうした？
เขาการันตีลงอะดิชักกี้พี่ก็ต้องเม้มตก
5 点以内に抑えるんじゃなかったのか？
มันดันกระชากไปทางนู้นนะดิ โคตรแม่น
俺ならいつでもブロックできると思ったのかい？
3-1สู้เขาว่าจะกู เร็วเกินไปโอ้โห กำหมัด อารากิทันนะพี่
ナイスパス。
ทันแล้วมันตบได้เหรอมันตบไม่ได้มั้งอารากิ พอโบซะหน่อยเดี๋ยวเขาหาว่าเล่นไม่เป็น ลูกว่าหนึ่งตามรบกวนทันเหรอ
見てやがれ。
เต็มมือเลยฮะ
見てやがれ。
ช้าเกินไป น่าจะตกไม่ได้นะเรียวตามันต้องตัวติดอะแล้วมันเราไม่รู้ว่ามันจะไปทางไหนอะวิ่งให้ตัวติดไม่ได้เพราะว่าไม่ได้รูนตกมา
負けねえ。
ซากุดันพี่อยู่ซากุดันพี่อยู่วิ่งไวๆเรียวตา
負けねえぞ。
speed หมดนะซากุดันพยายามดันอยู่ ตรึงตรึงตรึ ง
Come on, come on。
อารากิ Legend เข้าตัวต่อไปเหรอไทม์ไปเช็คมาแล้วเหรอ เนี่ยไม่โดนได้ยังไงอะ
絶対勝つ。
ไทม์ไปเช็คมาแล้วอารากิ Legend เข้าตัวต่อไปอะ ใครจะซื้อมีใครรออารากิ Legend ไหม <laughs> ใครจะซื้อวะ โอ้โหอะไรครับเนี่ย ตบไม่โดนนะ สวย
どうした？
แล้วกูรุนแรงแปลว่าลงอะ
5点以内に抑えるんじゃなかったのか？
ไม่ใช่อูเอกุสะ Legend เหรอเฮ้ยยังไงสำนักข่าวใครผิดวะเนี่ยตกลงอารากิ Legend หรืออูเอกุสะ Legend เข้าแล้วไปฮะล้มสองพร้อมกันด้วย
俺ならいつでもブロックできると思ったのかい？
เข่าซุดพร้อมกันฮากิมันแรงนะ พฤหัสนี้มิจจี้3บ่อปลาไหมครับอุ้ย
どうした？ 5点以内に抑えるんじゃなかったのか？
ยิงเลยอ่ะ <laughs> มันยิงเลยอ่ะแล้วตัวติดอ่ะเมื่อกี้ หลบได้โคตรเฟี้ยวโคตรเฟี้ยว
何やってんだ。
天才！
อุ้ม
勝利を呼ぶ男と呼びなさい。
แว่นเล็ก Legend เหรอ
私のことは。
ข่าวมาจากไหนเนี่ย หน่วยข่าวกรอง หน่วยข่าวอันนี้หน่วยข่าวยังไม่กรองครับปกติหน่วยข่าวกรองอันนี้หน่วยข่าวแบบ
どうした？
โอ้โหแม่นเลยอ่ะยิงต้นเกมมันยิงไม่แม่นเลยอ่ะพอท้ายเกมมันยิงแบบยิงเป็นลงอ่ะ
5点以内に抑えるんじゃなかったのか？
ไกล8 เมตร
Come on, come on。
วัน อยู่ไหนวะ วิ่งตามไม่มีสแต็กอยู่ดีข้างเรา rebound แพ้
お前らをぶっ倒す。
สวย ลูกพี่จูนสอยดิฮะล่วงไปดี
容赦俺を止められる奴はいない。
แมงวันมาบินผ่านหน้าแป้นก็โดนดิใช่ไหมแม่ต้น <laughs> มีแมงวันมาบินผ่านหน้าแป้นก็โดนดิฮะอย่าขวางทางปืน
パスパス。
ไปดิ
俺ならいつでもブロックできると思ったのかい？
ล้ำให้ร้อง ผมเชื่อหน่วยไหนได้บ้างหน่วยข่าวปลอมอะนะ
これが俺の本当の姿だ。
อันนี้ไม่ใช่หน่วยข่าวกรองหน่วยข่าวปลอม
負けねえ、負けねえぞ。
จินหนึ่งน่าจะตามทันนะพี่อยู่ในวง แต่ถ้าเราไม่มีวงล่ะ ถ้าเราไม่มีวงทำไง
俺ならいつでもブロックできると思ったのかい？
นี่ทีมงานมืออาชีพเน้นปล่อยข่าวปลอมมันตกไม่ได้วะเอ้ยบอลเด้งแบบนี้เสร็จเราดิ
リバウンド桜木。
ไปเด้ดีเว้ย <laughs> ดีเว้ย
俺ならいつでもブロックできると思ったのかい？
ยิงแบบบอลเด้งไปหาเราอะสบายสบาย เต็มมือเลยฮะในที่สุดเราก็ตบได้แล้วนะครับผมโอ้โห โอ้ล้มสองสบายเลยฮะ
俺ならいつでもブロックできると思ったのかい？
เปิดฮาคินี่มันดีจริงๆนะฮะล้มสองอ่ะพร้อมกันด้วย <laughs> ล้มสองพร้อมกันด้วยของจริงพี่อ่ะ ควรระวังติว รบกวนรุนแรงถึงแรงที่สุด โอเค ไม้ตายพร้อมแล้วผมเลเลยฮะ
天才爆発。
อันนี้เลล็อกเลทั้งเกมเลล็อก โอ้แสดงว่าจูนมี ulti ไม่สอยไม่เป็นเลยลูกพี่จูนมี ulti อะขนาดเนี้ย
よしよし、いいぞ。
ล้มสองผมส่งเดี๋ยวไม่เท่เป็นไง
天才。
เขาล้มสองเราทำแต้มได้ชัวร์แต่ผมไม่เล่นนะผมส่งแค่นั้นอะ ใจกว้างประดุจมหาสมุทร เพื่อนบอกทำไปเถอะ โคตรแม่นเลย ลูกก่อนอันนี้โดนตบลูกนี้มันยิงลงนะพี่ว่าเดี๋ยวแพ้เนี่ยเดี๋ยวแพ้เล่นช้านิดนึงนั่น ล้มไปเด้
ナイスアシスト。
ไปเด้ โอเคดึงเวลานิดนึงนะเดี๋ยวแพ้
Come on come on。
สวัสดีครับจาก
容赦するなよ。
ลูกพี่จูนสอยล่วงฮะ หลอกหลอกหลอกโอ้งงเด้
俺ならいつでもブロックできると思ったのかい？
งงเด้เจอเลี้ยงเข้ามาพันเอวเลยอัพฮะใครตบได้ก็ตบเป็นพี่ตกใจเลย ระวัง steal ระวัง steal อุ้ยมีคนล้มใช้ไอ้นี่ปาดหน้า <laughs> ไม่ส่งเว้ยไม่ส่งเว้ยโอ้ใจถึง โอ้จบแล้วไม่ส่งมาละก็รออยู่ เสร็จเราฮะถ้าเราเอารุคาว่ามาพวกนายว่าเราตามทันป่ะเราอยากเล่นตัวละครแบบ ที่เราไม่ค่อยได้เล่นบ้างอะไอมิจี้นี่มันทำให้เราแบบไม่ค่อยกล้าหยิบตัวละครอื่นอะมันตามไม่ทันอะคือไม่ไอตัวละครที่ไม่ค่อยได้เล่นอะเราจะไม่รู้ speed มันจะไม่รู้ความเร็วมันไงคือเราไม่รู้ว่ามันเคลื่อนที่ได้เร็วขนาดไหนแล้วมันเล่นไม่คล่องมือมันตามไม่ทัน ขนาดตัวคล่องมือยังตามไม่ค่อยทันเลย
ทำลายล้าง Channel เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆ ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel